สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้อันวาจิพามาดูแปลงมันของอันวา ที่บอกว่าวันที่ 19 ฝนตกแรง พายุเข้า เข้าจริง เข้าจริงไหมลูก
จริง
โอ้ยฝนตกแรงไหมลูก
แรง
ฝนตกแรงไหม เอา
แรงมากแก
<laughs> ฝนตกแรงมาก แม่ปลูกเสร็จก่อนวันที่ 19 เพราะวันที่ 19 แม่ปลูกเสร็จก่อนประมาณวันหรือ2วันนี่แหละ แล้วที่นี่พายุมาพอดีวันที่ 19 ใช่ไหม วันที่ฝนตกแรงๆว่าจำได้ไหมลูก
อะไร
หืม
วันที่
วันไหน
99 9
ไหว วัน 99 9 คืออะไร เดี๋ยวแม่ยีพาผู้ชมไปรีวิว
มันอยู่ภาษาจีนอ่ะ แม่ครับรู้ไหมว่าภาษาจีนอ่ะบางทีภูเขาไฟแล้วยีพายุด้วยแล้วยีระเบิดก็ยีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้ยเยอะเกิน แม่ยีพาท่านผู้ชมไปรีวิวต้นมันอีเหลืองน้อยที่แม่ปลูก ว่ามันแตกยอดหรือยัง แต่ว่าแม่เห็นคร่าวๆแล้วแหละ ว่ามีใบเล็กๆออกมา เดี๋ยวอันว่าต้องพาท่านผู้ชมไปดูนะ
โอ้ มันนำมัน
โอเคไหม เออไป
ไป
เดี๋ยวผู้ชมไป เดี๋ยวอันว่าจะพาไปดูต้นมันที่แตกยอดแล้ว นะลุงนะ ไปกันเลย เดี๋ยวอันวาจะพาไปรีวิวต้นมันอีเหลืองน้อยของเรานี่ แปลงนี้ลงอีเหลืองน้อยแทนแขกดำที่เจ๊งไปแล้ว วันที่ 19 ฝนตกอย่างแรงเลย วันที่ 19 ที่เราบอกว่าพายุที่เข้าจริงๆค่ะ อันนี้คือสภาพจากวันนั้นถึงวันนี้น้ำยังอยู่ในร่องอยู่เลย แต่ว่าก็แห้งไปบ้างแล้ว อันนี้คือสภาพฝนตกวันนั้นคือแรงมาก แล้วก็มีวันเดียว ฝนตกแรงแค่ไหนดูเอาเด้อจ้านี่ น้ำในร่องก็ยังบ่ทันแห้งเลย ถ้าเดินลงไปนี่ แบบว่าจมแน่ๆเลย ถ้าเดินลงไปก็จมอ่ะ เดี๋ยวอันว่าจะพาท่านผู้ชมไปดู ยอดอ่อนของอีเหลืองน้อยที่มันแตกยอดใช่ไหม
ขี้หมา
นี่จ้า แตกยอดแล้ว ยอดอ่อน ยอดอ่อนโอ
ยอกใหญ่ ยอก้ใหญ่ยอกน้อยยอกใหญ่ยอกน้อย
ยนี่ ยอดอ่อนแตกแล้วจ้า นี่ นี่ โอ้ย ยอดอ่อนแตกเรียบร้อยแล้ว อุ้ย อันนู้นก็แตกนู่น โอ้ย อันวาดู นี่ต้นมัน ต้นมันของเรา ฝนตกแรงจนมันสะดินขึ้นบนต้นหมดแล้วนี่
แม่ขา ไปแล้ว
เห็นอีเหลืองน้อยแตกยอดแบบนี้คงจะได้ผลผลิตอยู่เนาะค่ะ ไม่รู้ว่าดินมันจะแน่นไหม เดี๋ยวถ้าอีเหลืองน้อยของเราแตกยอดแตกใบจัก ให้มันดูแบบว่ามันเจริญเติบโตได้ดีกว่านี้แล้ว เดี๋ยวจะกลับมารีวิวใหม่เด้อค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนยังมองภาพบ่ออกเนาะ แต่ว่ามันก็ดีอยู่ที่ว่าฝนตกมาแล้ว เดี๋ยวถ้ามันมียอดมีใบออกมาเยอะๆแล้ว เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตต่อนะคะว่า มันเชิงจะได้ผลผลิตหรือว่าไม่ได้ผลผลิตยังไง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ